จะสร้างบ้านเทเลทับบี้ก็ต้องทุบนะฮะแต่ก่อนที่เราจะทุบนะครับเราก็ต้องเอาปลากั้งของเราออกก่อนนะครับนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะครับส่วนไฟในโซนของฝ้าในส่วนของบ้านใต้ดินนะครับผมเลือกใช้ไฟของเอลิสนะครับและในส่วนของโซนห้องน้ำนะครับผมเลือกใช้ปั๊มของโตมิสุนะขอย้อนเวลากลับไปเมื่อคืนสักนิดนึงนะเมื่อเวลาเกือบตี 5นะผมได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะครับไหนๆก็ลุกขึ้นมาแล้วเนาะก็ขอหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายความสว่างของเอลิสหน่อยนะฮะคือผมเคยพูดไปแล้วนะครับไฟของเอลิสของเขาที่เป็นแสงโซลาร์เซลล์นะครับมันอยู่สว่างถึงเช้าเลยและที่สำคัญเลยนะครับสิ่งที่ผมได้ติดตั้งไฟของเอลิสเขานะฮะในส่วนใหญ่แล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์จะรับแสงได้แบบไม่เต็มที่นะครับแต่ก็ยังสามารถเก็บพลังงานให้เราอยู่ได้ยันเช้าได้เหมือนกันนะนี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมชอบไฟของเอลิสเขานะครับผมได้ test ไฟของเอลิสมาตั้งแต่บ้านต้นไม้แล้วนะฮะจนมาถึงบ้านใต้ดินตอนนี้ผมกล้าพูดเต็มปากเต็มคำได้เลยนะครับว่าเอลิสเนี่ยสว่างแน่นะครับประหยัดด้วยนะหลังจากที่เราได้ทดสอบมาหลายเดือนมากๆนะครับ มาต่อกันในช่วงเช้านะครับในส่วนที่102กันแล้วนะฮะตอนนี้พวกเราก็พยายามเร่งในส่วนของบ้านใต้ดินให้เสร็จแต่ก็อย่างที่ผมได้เคยบอกไปนะครับผมต้องทำให้เสร็จพร้อมๆกับบ้านเทเลทับบี้นะและในวันนี้นะครับผมได้ตัดสินใจเริ่มงานของบ้านเทเลทับบี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมจะมานั่งถ่ายแต่งานฝ้างานห้องน้ำงานอะไรพวกนี้มันไม่ไปไหนนะผมเองก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะเบื่อกันแล้วนะครับเพราะว่างานฝ้าหรืองานภายในเป็นงานเดิมๆซ้ำๆนะฮะมันก็เลยทำให้คลิปดูน่าเบื่อนะครับและผมเองก็ไม่รู้จะพากอะไรด้วยในช่วงเช้านะครับผมก็เร่งงานในส่วนของฝ้านะครับแล้วก็ในโซนของห้องน้ำนะที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็ได้เริ่มงานในโซนของเคาน์เตอร์ครัวด้วยนะครับผมจะพยายามแบ่งหน้าที่ให้หลายๆ คนมีการแตกต่างกันออกไปนะครับไม่รุมกันที่เดียวเพราะว่าถ้าเรามัวแต่จะมารุมแต่งานฝ้าก็ไม่ไหวในโซนของบ้านใต้ดินนะครับผมจะแบ่งโซนไป3จุดนะครับหนึ่งเลยครับงานฝ้าก็ทำหน้าที่ไปอีกคนก็มาทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับอีกคนก็ไปทำห้องน้ำส่วนผมและน้องๆเด็กๆแล้วก็ลุงเสือนะครับเราก็จะมาเอาปลากั้งออกจากที่เราเลี้ยงไว้นะหลายๆคนคงอาจจะยังไม่รู้จักปลากั้งหรือปลาช่อนกั้งนะบ้านผมจะเรียกปลากั้งนะครับหรือปลากั้งนั่นเองบางคนก็ติดปากเรียกปลาช่อนกั้งนะครับเพราะคล้ายๆปลาช่อนลักษณะของปลากั้งนะครับจะคล้ายๆปลาช่อนเลยนะครับแต่แค่ตัวเล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตามครีบตามอะไรของเขาจะมีสีสันนะส่วนตรงหน้าของเขานะครับจะมีหนวดสั้นๆออกมานะฮะส่วนใหญ่แล้วคนมักจะนิยมเลี้ยงในตู้ปลานะครับเพื่อดูสีของครีบของเขานะปลากั้งหรือปลาช่อนกั้งนะครับมักจะอยู่ในตามลำห้วยลำธารที่น้ำสะอาดสะอาดจะอยู่ตามรูหรือตามโขดหินนะครับรักสันโดษนะไม่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงหรือบางพื้นที่หรือหลายพื้นที่นะครับมักจะอยู่ตามภูเขาเนาะบางคนก็เรียกปลาภูเขาแต่ทางบ้านผมนะครับบ้านผมอยู่บนภูเขาอยู่แล้วเนาะมักจะเห็นได้บ่อยนะครับตามห้วยตามอะไรพวกนี้จะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่บางที่บางจังหวัดก็ไม่มีเลยนะครับไม่รู้จักด้วยซ้ำนะว่าปลากั้งคืออะไรใครที่ดูผมติดตามผมตั้งแต่ผมหาปลาช่อนกั้งก็น่าจะรู้นะครับผมก็ไปดักเอาตามริมห้วยนี่แหละฮะแล้วก็มาเพาะพันธุ์เอานะครับแต่ในวันนี้นะครับเราต้องเอาปลากั้งออกให้หมดเลยนะครับจากที่เราเลี้ยงไว้เพราะว่าในบ่อที่เราเลี้ยงปลากั้งอยู่ในขณะนี้นะครับเราต้องมาสร้างบ้านเทเลทับบี้นะฮะตัดมาในส่วนของทรายละเอียดนิดนึงนะครับจากคลิปเมื่อวานในบ่ออีกบ่อนึงมันจะเหลือทรายละเอียดไว้นะครับผมก็มาโรยในส่วนของสนามหญ้าคลิปเมื่อวานผมลองทรายหยาบนะครับมันจะมีก้อนกรวดเนาะแต่ตอนนี้เราใช้ทรายละเอียดนะครับมันไม่เห็นก้อนกรวดเลยนะฮะก็ได้นำทรายละเอียดนะครับมาทำตามคอมเมนต์นะครับที่เขาบอกมานะครับเพื่อที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เอาทรายมาปกปิดไว้นะครับแล้วก็รดน้ำตามนะก็ถือว่าผ่านเลยนะครับเนื้อทรายเนี่ยมันจะไปตามร่องตามอะไรของเขาเองโดยอัตโนมัตินะครับไหลตามน้ำไปนะน่าจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการปรับพื้นให้เรียบเนียนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำอะไรไม่ค่อยเป็นใช่ไหมครับพื้นเราไม่เรียบตามคอมเมนต์เขามาบอกวิธีนี้ก็ถือว่าได้ผลเหมือนกันนะครับขอบคุณ มากๆนะฮะแป๊บเดียวนะครับก็ใกล้เที่ยงแล้วครับก่อนเที่ยงมื้อนี้เราก็ขอตำส้มตำกันสักหน่อยนะครับก็ต้นนี้นะครับหลายๆคนห่วงแล้วนะครับไม่อยากให้ตัดออกเลยนะครับตรงจุดนี้แหละครับที่เราจะต้องมาสร้างบ้านเทเลทับบี้นะครับจะไม่ตัดก็ไม่ได้นะครับผมกับพี่ไก่จะลองหาวิธีดูนะครับอยากให้ต้นนี้อยู่เหมือนกันนะครับเผื่อใครมาพักผ่อนมากางเต็นท์อะไรเงี้ยจะได้มาตำมะละกอแบบสดๆกันนะเพราะว่าผมเห็นหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับอยากจะลองชิมต้นนี้ดูเหมือนกันนะครับหลังจากที่ผมได้บอกว่ามันกรอบมันทานอร่อยก็เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดูนะครับกับการสร้างบ้านเทเลทับบี้โดยที่ไม่ต้องตัดต้นมะละกอออกนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะใจหลักๆจริงๆแล้วผมก็อยากเก็บไว้เหมือนกันนะครับอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมต้นนี้ดูเพราะขนาดลูกที่ผมเลือกมาก่อนหน้านี้นะครับมันเกือบจะสุกแล้วนะครับมันก็ยังกรอบและหวานอยู่เลยนะตำส้มตำแบบนี้อร่อยมากๆเหมือนกันนะครับยิ่งกินข้าวรวมกันเป็นหมู่คณะแบบนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับความอร่อยมันยิ่งเพิ่มทวีคูณขึ้นไปมากๆและในช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับเราก็นำปลากั้งออกจากบ่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาพักในสระว่ายน้ำมาก่อนนะผมค่อยหาซื้อกระชังบกมาทดแทนเอาแล้วกันนะว่าตอนนี้เราเองก็ไม่รู้จะเอาไว้ไหนจริงๆนะหลังจากมื้อเที่ยงที่เราได้ตำส้มตำไปนะครับมะละกอมันจะเหลืออยู่อีกครึ่งลูกผมก็ได้นำไปแช่เย็นไว้นะครับมันไม่ใช่ลูกที่ผมถ่ายคลิปนะอันนี้มันก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมบิดมาตอนไลฟ์สดความกรอบความมันความอร่อยความหวานของเขาเนี่ยหุงแน่นอนนะใครเคยกินแบบนี้บ้างนานได้กินมะละกอห่ามๆแบบนี้สักทีนะครับบอกเลยอร่อยมากฮะมาลุยงานกันต่อในช่วงบ่าย2
และ มะละกอ แต่ ก็เดี๋ยว นะฮะ แต่ ฮะ เอามา และ และ เดี๋ยว เพราะว่า หลัง นะฮะ ครับ ครับ
โมงครับพี่ไก่เริ่มทำการวัดขนาดประตูแล้วนะฮะตรงจุดนี้นะครับเราจะไม่ทำการรื้อใหม่ทั้งหมดนะต่อให้มันจะเอียงหรือมันจะไม่สวยยังไงก็ปล่อยตามเลยไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเราเริ่มรื้อใหม่นะครับมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของปูนในเรื่องของอิฐอะไรอีกมากมายนะฮะตอนแรกนะครับแบบที่ผมคิดไว้สำหรับบ้านเทเลทับบี้นะครับมันต้องตัดต้นมะละกอออกนะไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะทำบ้านเทเลทับบี้ลงไปได้เลยนะฮะเพราะเนื่องด้วยขนาดของบ้านเทเลทับบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลมแล้วก็อ้วนจะใหญ่ใช่ไหมครับคือยังไงมันก็ต้องตัดออกนะฮะผมก็เลยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแปลนแผนออกไปเลยนะครับเพื่อยังคงรักษาไว้ซึ่งต้นมะละกอนั่นเองนะครับแต่จะรักษาได้นานขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นโครงนะฮะ
ครับ นะครับ
หลังจากที่เราใช้เครื่องเจียปูนตัดปูนออกนะครับตามขอบประตูต่างๆฮะเราก็ทุบทิ้งเลยที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเราจะเจาะเป็นช่องของทางเข้าก่อนนะฮะอยู่ที่ประมาณ1.40
ที่เห็น
เมตรถึง1.50 เมตรเองนะครับผมคำนวณไว้นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะครับฝั่งขวาจะเป็นห้องน้ำของผู้ชายในของแต่ละฝั่งนะครับจะมีห้องน้ำจำนวน2ห้องก็น่าจะเพียงพอนะครับและส่วนทางเข้าตรงกลางนะครับจะเดินไปเป็นซิงค์ล้างมือนะครับส่วนรูปทรงของห้องน้ำนะครับก็จะเป็นบ้านเทเลทับบี้นะครับแต่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักบ้านเทเลทับบี้นะฮะลองหันไปถามพี่ชายหรือพี่สาวหรือน้าข้างบ้านดูนะครับเขาน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับก็ดูจากรูปด้านบนได้เลยนะครับนั่นแหละครับคือบ้านเทเลทับบี้นะก็จะทำคล้ายๆอารมณ์ทรงแบบนี้นะก็อาจจะไม่เป๊ะ
ที่ เนาะ นะครับ หรือไม่ ผม แต่
100% นะซึ่งแน่นอนนะครับเราก็เพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างพื้นที่ของเราก็ไม่ค่อยอำนวยด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนนะฮะอย่างน้อยๆนะครับทุกคนก็น่าจะมีอะไรให้ดูแล้วนะครับไม่ใช่ว่าบ้านใต้ดินอย่างเดียวนะครับก็จะมีบ้านเทเลทับบี้ให้ดูด้วยในตอนนี้นะครับเราก็เริ่มเจาะเสร็จแล้วนะครับมันก็มีช่องแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราเก็บเศษปูนก่อนแล้วกันนะครับที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับทางเข้าจะเข้าทางนี้นะครับแล้วซ้ายเป็นห้องน้ำหญิงฝั่งขวาก็จะเป็นห้องน้ำชายครับตรงกลางก็จะเป็นซิงค์ล้างมือแต่งหน้าแต่งตาอะไรก็หวานไปก็น่าจะเพียงพอนะครับสำหรับ4ห้องนะครับในระหว่างที่ให้น้องๆเด็กๆเก็บเศษปูนอยู่นั้นนะครับก็ขอแวะเวียนมาดูในส่วนของทางบ้านใต้ดินกันหน่อยทางเข้าทางออกตอนนี้ก็ต้องเข้าออกทางหน้าต่างอย่างเดียวนะเมื่อผมเดินลงมานะครับก็ขอแวะเวียนมาดูในโซนของซิงค์ล้างจานก่อนเลยนะครับในส่วนของช่องประตูนะครับที่ผมให้ทำตั้งแต่เช้าก็น่าจะเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับมี2ช่องนะฝั่งขวาเดี๋ยวค่อยทำอีกรอบหนึ่งนะตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวน่าเสร็จง่ายๆเนาะแล้วก็ขอแวะเวียนมาดูของทางฝ้าบ้างครับทางฝ้าข้างบนก็เริ่มทำการโป๊ฉาบนะด้านบนตรงนี้นะครับผมก็ทำการโป๊ฉาบให้เป็นสีขาวเหมือนกันนะก็ได้อุดรูตามดหรือรูโหว่อะไรต่างๆเวลาจิ้งจกมันจะเข้าได้แล้วก็ไม่ให้เข้านะเอาไว้ทำความสะอาดมันก็น่าจะง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับกลับมาดูอีกทีนึงนะครับในโซนของเคาน์เตอร์ครัวของเรานะครับฝั่งขวาก็เริ่มทำแล้วนะตรงจุดนี้จะเป็นโซนของซิงค์ล้างจานนะครับสังเกตว่าจะมีท่อด้วยเดี๋ยวตรงโซนนี้นะครับต้องทำในส่วนของถังดักไขมันด้วยใช่ไหมครับก็จะมีน้ำล้นออกไปในฝั่งของท่อแล้วก็ดูดขึ้นด้านบนนะฮะส่วนทางด้านประตูของฝั่งซ้ายสุดเลยนะตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องทำพื้นนะครับเพราะว่ามันมีพื้นของมันหรือมีกล่องของมันอยู่แล้วนะส่วนที่เหลือมันก็จะมีแค่ประตูเปิดปิดเฉยๆเดี๋ยวหาชั้นมาวางใส่เอาแล้วถ้ามีเวลาว่างก็น่าทำชั้นหรือไม่ก็ซื้อสำเร็จมานะมาถึงทางด้านที่หลายๆคนถามมามากมายนะครับว่าใช้ปั๊มตัวไหนในการดูดสิ่งปฏิกูลหรือดูดน้ำขึ้นหรือดูดน้ำออกอะไรพวกนี้เท่าที่ผม
ครับ นะฮะ แต่ นะฮะ
test ปั๊มมาหลายตัวนะครับผมเลือกใช้ปั๊มของตัวมิสุเขานะครับเพราะมันแรงดีนะครับถ้าใครยังไม่ได้มาดูคลิปที่ผม test ก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปดูได้ไม่ทราบว่า EP เท่าไหร่นะผมเคยเอาน้ำใส่บ่อตรงจุดนี้เนี่ยครับแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ใส่ลงไปเป็นกำมือนะครับประมาณ2แพ็คเพื่อทดสอบปั๊มนะครับแทนสิ่งปฏิกูลเนาะแล้วปั๊มก็สามารถดูดขึ้นได้สบายๆเลยนะครับผมก็เลยเลือกใช้ปั๊มของตัวมิสุเขานะฮะตกเย็นแล้วนะครับใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเก็บในส่วนของเศษปูนอะไรต่างๆนะอธิบายกันอีกสักนิดนึงนะครับห้องน้ำตรงนี้เราจะแบ่งครึ่งนะน่าจะเพียงพอนะสำหรับ2ห้องน้ำนะฮะก็คงไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับคงไม่มีใครไปเต้นอยู่ในห้องน้ำนะฮะไม่ก็คงไม่มีใครเข้าเป็นคู่ใช่ไหมครับห้องน้ำก็น่าจะเข้าได้แค่คนเดียวนะครับน่าจะเพียงพอนะครับสำหรับฝั่งผู้หญิง2ห้องน้ำนะครับผู้ชายก็2ห้องน้ำส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นโถฉี่และก่อนจะเลิกงานนะครับก็ให้ลุงเสือกับน้องโอมนะครับการโรยปูนตกตะกอนนะครับอีกรอบหนึ่งนะฮะก็ไม่รู้จะได้ผลไหมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันแล้วกันจริงๆแล้วมันต้องใส่มูลวัวสัก 5-10 กระสอบนะครับแต่มูลวัวผมหมดแล้วก็อีกอย่างเนื่องด้วยในบ่อของเรามีปลาเยอะนะครับเขาก็จะคุยเขี่ยดินขึ้นมาก็เลยทำให้น้ำของเราขุ่นได้ง่ายๆและในส่วนตรงไหนนะครับที่มันรกๆนะครับเช่นต้นกล้วยเยอะๆแบบนี้ผมก็ตัดทำการเคลียร์พื้นที่นะครับส่วนต้นกล้วยหรือใบกล้วยนะครับเราก็โยนลงไปในสระเลยนะฮะก็เผื่อคิดว่าต้นกล้วยก็สามารถปรับสภาพน้ำได้เช่นกันนะครับไม่รู้เหมือนกันเนาะและในขณะที่เรากำลังจะเลิกงานกันนะได้มีพัสดุมาส่งถึงหน้าบ้านนะครับนั่นก็คือไฟของ Enlist นั่นเองนะครับไฟตัวนี้แหละครับที่ผมจะมาใส่ไว้ในบ้านใต้ดินนะครับในส่วนของโซนของฝ้านะไฟตัวนี้สามารถติดตั้งได้2แบบนะครับติดแบบลอยก็ได้นะหรือติดแบบฝังติดไปเลยก็ได้เหมือนกันและถ้าหลายๆคนจำได้นะครับไฟตัวนี้แหละครับที่ผมโดนกระแสน้ำท่วมไปแล้วก็พังหมดเลยนะฮะตอนนี้ผมก็สั่งมาใหม่นะพรุ่งนี้สายไฟก็น่าจะมาถึงแล้วนะครับเหล็กก็น่าจะมาถึงแล้วแต่ดูว่าพี่ไก่จะว่างติดให้เราตอนไหนนะครับสำหรับไฟของ Enlist นะฮะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้เราก็ต้องติดงานในเรื่องของการทำบ้านเทเลทับบี้ด้วยเพื่อ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับน่าจะใช้เวลาอีกประมาณวัน2วันนะถึงจะได้ติดตั้งนะครับและในตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานนะครับเราก็ต้องมาแจกเสื้อของมาซารุนะครับให้กับทีมงานของเรานะว่าตอนนี้เสื้อของทีมงานเราไม่ค่อยจะมีใส่กันแล้วครับคือซักไม่ทันนะเดี๋ยวให้เขาไปใส่คนละ2ตัวเลยแล้วกันนะครับจะได้ใส่วนไปวนมาได้นะวันนี้ก็น่าจะจบไปอีก1วันนะครับสำหรับโครงการบ้านใต้ดินของเราหลังจากนี้ไปก็น่าจะมีอะไรให้ดูแปลกๆใหม่ๆมากขึ้นนะครับเช่นบ้านเทเลทับบี้จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับกับการดู1คลิปใน2อย่างรวมกันเลยนะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับรับรองมันแน่นอนฮะ
นะฮะ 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 นะครับ นะฮะ